วันพั้นแมนหมัดที่ 181 ไซตามะปะทะทัตสึมากิคิงเข้าร่วมสงครามทัตสึมากิไม่สามารถยับยั้งพลังของคิงได้ในตอนนี้ดูเดือดเร้าใจอลังการงานสร้างการต่อสู้มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วและจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันก่อนนะทุกอย่างมันเร็วเหลือเกินครับไปเริ่มกันเลย หน้าปกในตอนที่ 181 จะเป็นรูปของโซนิกที่มีแววตาอันมุ่งมั่นพร้อมที่จะล้างแค้นไซตามะ การโจมตีอย่างไม่หยุดยั้งเพ่นกันป่าราบเพ่นกันป่าราบวันพั้นแมนหมัดที่ 181 เนื้อเรื่องโดยอาจารย์วันวาดโดยอาจารย์มูราตะ การปะทะกันอย่างดุเดือดเร้าใจอลังการงานสร้างกันระหว่างทัตสึมากิกับไซตามะเป็นไปอย่างต่อเนื่อง การใช้พลังอย่างไม่สนใจสิ่งรอบข้างของทัตสึมากิทำให้พื้นที่บริเวณที่ทั้งสองคนนั้นต่อสู้กันเกิดความเสียหายอย่างรุนแรงตุ้มตุ้มตุ้มด้วยพลังของทัตสึมากิที่โจมตีใส่ไซตามะร่างของไซตามะกระเด็นกระแทกตึกหลายตึกส่วนทางด้านหน้ากากหวานก็เห็นเหตุการณ์นี้ด้วยเช่นเดียวกันทัตสึมากิเริ่มสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงโดยไม่ได้สนใจว่าพื้นที่สนามรบของทั้งสองคนนั้นมันอยู่บริเวณใดตอนนี้ก็คืออยู่ใจกลางเมืองทางด้านไซตามะก็เห็นสถานการณ์ไม่ดีแล้วประชาชนเริ่มจะเดือดร้อนจากการต่อสู้ของทั้งสองคนไซตามะก็ตะโกนบอกทัตสึมากิเรียกสติของทัตสึมากิอีกครั้งหนึ่งว่าทั้งสองคนไม่ควรที่จะต่อสู้กันอยู่ตรงนี้ควรจะไปต่อสู้กันนอกเมืองและตอนนี้ทั้งสองคนก็อยู่ไกลจากพื้นที่ตรงนั้นมากทางด้านทัตสึมากิเมื่อได้ฟังดังนั้นก็นิ่งไปและลอยลงมาหาไซตามะมองหน้าพี่ไซตามะแบบเฉยชานิ่งๆและก็พูดว่าเข้าใจแล้วและทั้งสองคนก็จ้องมองกันแววตาของทั้งสองคนมันไม่ได้หวานซึ้งมองตาด้วยความเฉยชาทั้งสองคนมองกันหวานก็ได้แล้วแต่พวกเราจะคิดผมก็อธิบายไม่ถูกก็ให้เพื่อนๆดูแววตาของทั้งสองคนไปแล้วกันแล้วก็วิเคราะห์กันเองนะครับเมื่อไซตามะกับทัตสึมากิจ้องมองตากันนานแสนนานดื่มดังหวานซึ้งดังน้ำผึ้งเดือนห้าไซตามะก็พูดออกมาว่าเข้าใจก็ดีแล้วงั้นโอเคพวกเราไปยังสถานที่ตรงนั้นไซตามะชี้ไปยังทิศทางหนึ่งให้ทัตสึมากิเข้าใจว่าพวกเขาควรจะออกไปและทิศทางที่ควรจะไปนั้นก็คือทางนี้นั่นเองไซตามะชี้ให้ทัตสึมากิได้เห็นในช่วงเวลาที่ไซตามะทำหน้าไม่ระวังตัวอยู่นั้นทัตสึมากิก็ขึ้นตัวด้วยความรวดเร็วเข้ามาหาไซตามะจับที่หัวเม่งเม่งเปล่งประกายของพี่ไซตามะและก็กดหัวเม่งเม่งเปล่งประกายของพี่ไซตามะจากยอดตึกชั้นสูงสุดลงมาที่พื้นและก็ลากพี่ไซตามะไปตามถนนทัตสึมากิกำลังพาพี่ไซตามะไปยังสถานที่สนามรบแต่วิธีการพาไปนั้นสุดแสนจะ ขออนุญาตนอกเรื่องอีกนิดหนึ่งนะครับเหมือนในประเทศไทยที่สามีหนีมากินเหล้าแล้วก็ภรรยาตามมาแล้วภรรยาก็มาหาและดึงหูกลับบ้านอ่ะอารมณ์นั้นอ่ะอันนี้ทัตสึมากิก็พาไปพื้นที่เดิมนะฮะแต่วิธีการพาไปก็คือกดหัวไปเลย ลากถลายไปกับถนนเลยฮะคู่นี้นี่เป็นการตามกันกลับบ้านแบบทำลายล้างเลือดเกินชาวบ้านเดือดร้อนแบบเต็มๆเลย กลับมาที่เนื้อเรื่องอีกครั้งทัตสึมากิกดหัวของไซตามะจากในเมืองลากยาวมาถึงนอกเมืองกันเลยทีเดียว ส่วนด้านพี่ไซตามะก็ยังทำหน้าดูเหมือนว่าไม่ได้รับ damage แต่อย่างใดแต่ก็พูดกับทัตสึมากิว่าการกดหัวถลายมาแบบนี้อาจจะทำให้ไซตามะเกิดบาดแผลก็ได้แต่ก็ยังไม่เกิดบาดแผลนะครับส่วนทางด้านทัตสึมากิก็เริ่มหงุดหงิดจากคำพูดของไซตามะพูดเยอะไปแล้วหุบปากไปเลยในระหว่างที่ทัตสึมากิกำลังพาร่างของไซตามะเคลื่อนตัวไปด้วยความรวดเร็วเธอได้สัมผัสถึงอะไรบางอย่างที่เคลื่อนตัวเข้ามาด้วยความรวดเร็วอย่างมหาศาลเร็วเกินขีดจำกัดทัตสึมากิสัมผัสได้ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตแต่ก็ไม่สามารถรับรู้ได้ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทไหนเป็นมนุษย์ประหลาดหรือเป็นฮีโร่กันแน่และไม่ทันใดนักสิ่งมีชีวิตนั้นก็เคลื่อนตัวมาถึงเธอและเผยใบหน้าอันสุดสยองอันน่าสะพรึงกลัวให้กับทัตสึมากิได้เห็นทัตสึมากิได้คิดในใจ ใคร มันเป็นใครกลับมานอกเรื่องอีกนิดนึงนะครับเนี่ยผมก็ติดนอกเรื่องอีกแล้วตัวของโซนิกถือว่าเป็นนักฆ่าที่เก่งเอามากๆและน่ากลัวเอามากๆครับแต่ถูกสกัดดาวรุ่งจากคนหน้าอย่างพี่ไซตามะโซนิกก็เลยจำฝังใจไม่ทำภารกิจอื่นเลยครับฝึกฝนตัวเองเพื่อจะมาล้างแค้นไซตามะเพื่อนๆพอจะเข้าใจไหมครับว่าตัวละครอื่นในเรื่องของวันพันแมนก็เลยไม่รู้จักโซนิกไม่รู้จักมันคือใครก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยเพราะว่าคนที่รู้จักโซนิกน่าจะมีแค่พี่ไซตามะนี่แหละกับเจนอสหรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้ สงสารโซนิกกลับมาที่เนื้อหาเดิมโซนิกกลับมาอีกครั้งหลังจากที่เขาห่างหายไปนานหลังจากที่เขากินเซลล์มนุษย์ประหลาดไปแล้วเจ็บท้องและก็หายไปจากชีวิตจริงของพวกเราถึง5 ปีคราวนี้เขากลับมาแล้วโซนิกพุ่งเข้ามาหาไซตามะและทัตสึมากิด้วยความรวดเร็วพร้อมกับมีสีหน้าที่ยิ้มแย้มและพูดออกมาว่าคนที่หน้าไถลไปตามพื้นนั่นหน้าตาแบบนี้เป็นใครไปไม่ได้นอกจากมันฉันไม่สนใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้แต่ณเวลานี้ฉันจะเป็นคนปิดชีพแกเองไซตามะและหลังจากนั้นโซนิกก็ใช้เคล็ดลับวิชาโซลินเคนใส่ไซตามะอย่างรุนแรงสุดยอดเคล็ดลับวิชาดาวกระจายระเบิดโซนิกปาดาวกระจายใส่ไซตามะด้วยความแม่นยำสุดยอดเคล็ดลับวิชาดาวกระจายของโซนิกนี้ดาวกระจายของโซนิกจะพุ่งตรงเข้าหาเป้าหมายโดยไม่หยุดยั้งและจะไม่มีวันพลาดเป้าคล้ายๆกับ GPS ติดตามเป้าหมายนั่นเองดาวกระจายพุ่งตรงไปหาไซตามะด้วยความรวดเร็วแต่ก็ดูเหมือนว่าทัตสึมากิจะเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างและก็ควบคุมดาวกระจายและผลักดาวกระจายที่พุ่งตรงเข้ามาหาเธอและไซตามะกลับคืนไปยังโซนิกอีกครั้งหนึ่งพลังจิตย้อนกลับเมื่อดาวกระจายของตัวเองย้อนกลับมาหาโซนิกก็ตกใจมากๆแต่ก็ด้วยความเร็วของโซนิกครับก็สามารถหลบได้แต่ดาวกระจายนี้เป็นเคล็ดลับสุดยอดวิชาของโซนิกเองที่มันจะไม่มีวันพลาดเป้าเมื่อล็อกเป้าหมายแล้วมันจะทำการโจมตีไปเรื่อยๆจนโดนเป้าหมายนั่นเองครับจำนวนดาวกระจายหลายดอกโซนิกก็เลยจำเป็นที่จะต้องใช้เคล็ดลับวิชาการเคลื่อนที่ด้วยความรวดเร็วเพื่อหลบดาวกระจายของตัวเองโซนิกได้ใช้เคล็ดลับวิชาพิธีศพ10เงาเคลื่อนที่ด้วยความรวดเร็วจนเกิดร่างแยกหลายร่างครับตอนนี้ก็หาทางที่จะหลบดาวกระจายของตัวเองอยู่และในระหว่างนั้นโซนิกก็เผลอไปเหยียบ นั่นแหละครับตูมโซนิกพลาดท่าหลบดาวกระจายนั้นไม่ได้เพราะว่าเหยียบขี้หมาฮะ ไปต่อกันที่ไซตามะกับทัตสึมากิทัตสึมากิกดหัวของไซตามะลากกับพื้นมาเรื่อยๆตอนนี้มาไกลมากแล้วไซตามะสังเกตเห็นสมาคมฮีโร่ก็รู้ได้ทันทีว่าไซตามะกับทัตสึมากิมายังพื้นที่ที่ไซตามะเคยพาทัตสึมากิมาอยู่ก่อนหน้านี้ไซตามะเลยพลิกตัวสลัดออกจากมือของทัตสึมากิแบบชิวๆทัตสึมากิถึงกับเหวอกันเลยทีเดียวส่วนทางด้านไซตามะก็พลิกตัวขึ้นมาและยืนแบบชิวๆเช่นเดียวกันมีสีหน้าที่ยิ้มแย้มพร้อมกับพูดออกมาแบบสีหน้าชิวๆว่า ดีเลยจะได้ไม่ต้องออมมืออีกต่อไปเมื่อทัตสึมากิได้ยินคำพูดของไซตามะก็มีสีหน้าที่เริ่มจะโกรธขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งและก็ถามกับไซตามะว่าล้อเล่นหรือเปล่านี่แกดูถูกฉันมาโดยตลอดเลยเหรอแล้วแกรู้ไหมถ้าหากฉันเอาจริงขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วก็เมื่อไซตามะได้ยินคำพูดของทัตสึมากิก็เอามือล้วงกระเป๋าแบบชิวๆและก็พูดกลับคืนไปก็เอาสิเอาจริงได้เลย ก็มาดิครับ จากคำพูดของไซตามะทัตสึมากิถึงกับอึ้งและก็อึ้งอยู่สักพักหนึ่งหลังจากนั้นสีหน้าของเธอเริ่มยิ้มแววตาของเธอเริ่มเปล่งประกายทัตสึมากิพูดกับไซตามะด้วยน้ำเสียงอันเย็นชาแกว่ายังไงนะ ภาพได้ตัดกลับมาที่สมาคมฮีโร่อีกครั้งอย่างคุกใต้ดินกลุ่มของฟุบุกิกำลังพูดคุยกันถึงเหตุการณ์ที่ฟุบุกิสลายกลุ่มบิชชาร์จไปและทำให้พวกเขานั้นไม่มีจุดยืนไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อในส่วนนี้เป็นภาษาญี่ปุ่นอยู่นะครับผมไม่สามารถแปลแบบเต็มๆได้ก็จะสรุปให้เพื่อนฟังแบบคร่าวๆครับการที่หัวหน้ากลุ่มอย่างฟุบุกิออกไปจากกลุ่มบิชชาร์จนั้นก็ทำให้สมาชิกทั้งหมดไม่มีจุดยืนคล้ายๆกับเรือไม่มีหางเสือไม่มีทิศทางไม่รู้ว่าจะไปต่ออย่างไรเกิดความแตกแยกภายในกลุ่มผู้คนพูดคุยกันและก็เกิดความขัดแย้งกันเองบางคนก็บอกว่ามันจบสลายแล้วพวกเรายืนหยัดมานานแสนนานสุดท้ายมันก็ไร้ความหมายพวกเรานั้นอ่อนแอเกินไปและหลังจากนั้นก็มีสมาชิกหลายๆคนนะพากันเดินออกไปจากตรงนี้ก็เหมือนกับว่าไม่ได้ไปต่อแล้วพวกเขายอมแพ้และก็ถอดเสื้อสูทออกไปนะครับแล้วก็ทิ้งเอาไว้ตรงนั้นแล้วก็พร้อมกับเดินจากไปแต่ก็ยังมีคนที่หลงเหลืออยู่ยืนหยัดแต่ก็ไม่รู้ทิศทางว่าจะทำอย่างไรต่อไปดีพวกเขายืนนิ่งอยู่แบบนั้นครับจำนวนเหลือน้อยแล้วและไม่นานหลังจากนั้นขนตาก็พูดออกมาว่าพวกเราอ่อนแอเกินไปและขนตาก็เดินออกจากกลุ่มนั้นพร้อมกับปีนบันไดขึ้นไปครับส่วนทางด้านลิลลี่ก็ทักถามทันทีว่าคุณจะทำอะไรขนตาก็เลยหันกลับคืนมาและพูดกับทุกคนที่อยู่ตรงนั้นพวกเราจำเป็นที่จะต้องแข็งแกร่งขึ้นเพื่อไล่ตามคุณฟุบุกิดูเหมือนว่าขนตาจะไม่ยอมแพ้และก็บอกกับทุกคนว่าเราตามคุณฟุบุกิไปแต่การตามของพวกเรานั้นจะต้องทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นคนที่เหลือก็เห็นด้วยครับแล้วก็ตามไปสรุปก็คือยังมีคนที่เหลือไม่ต้องการที่จะยุบกลุ่มนี้และจากคำพูดของทัตสึมากิและฟุบุกิเองที่บอกว่าพวกเขาอ่อนแอนั้นพวกเขาก็จะลบคำสบประมาทนี้ด้วยการที่ทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นอารมณ์ประมาณนั้นครับเดี๋ยวถ้าหากตัวเต็มมาเดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มเติมนะ และภาพก็ได้ตัดมาที่สนามรบอีกครั้งการต่อสู้กันระหว่างทัตสึมากิกับไซตามะมันดุเดือดยิ่งขึ้นทัตสึมากิโจมตีใส่ไซตามะอย่างไม่หยุดยั้งการโจมตีที่รุนแรงมากขึ้นจัดหนักจัดเต็มใส่ไซตามะแบบเต็มรูปแบบส่วนทางด้านฟุบุกิก็มาถึงสนามรบณเวลานี้ภาพที่เธอเห็นอยู่ต่อหน้านั้นมันอลังการเหลือกเกินเธอไม่เคยเห็นการโจมตีที่สุดบ้าคลั่งของพี่สาวของเธอแบบนี้มาก่อนพายุทอร์นาโดแห่งความบ้าคลั่งขนาดใหญ่ยักษ์มหาศาลก้อนหินขนาดมหึมาโจมตีใส่ไซตามะแบบไม่หยุดยั้งฟุบุกิได้พูดออกมาว่าทำเกินไปแล้วนะหลังจากที่ฟุบุกิเห็นการโจมตีของพี่สาวแบบบ้าคลั่งก็เริ่มเป็นห่วงไซตามะดูเหมือนว่าสีหน้าของเธอเป็นกังวลแต่ไม่นานหลังจากนั้นทัตสึมากิกับไซตามะก็โอบกอดกันไปลอยผ่านเธออีกครั้งหนึ่งเหมือนภาพติดตาไม่รู้จะอธิบายยังไง สีหน้าของฟุบุกิก็ตามนั้นฮะ นี่กอดกันออกมาจากสมาคมฮีโร่ ตอนนี้ก็ยังกอดกัน ตามนั้นนะฮะ ภาพได้ตัดมาที่สมาคมฮีโร่อีกครั้งณอพาร์ตเมนต์ของไซตามะตอนนี้มีคิงอยู่หน้าห้องครับพยายามที่จะเปิดประตูเข้าไปกดออดเรียกไซตามะแต่ดูเหมือนว่าไซตามะไม่ได้อยู่ที่นี่คิงเนี่ยกระวนกระวายใจเหลือเกินครับอยากจะเข้าไปหาไซตามะเหลือเกินกับสถานการณ์แผ่นดินไหวณช่วงเวลานี้อารมณ์ประมาณว่ากลัวเหลือเกินคิงเนี่ยคืออยากเจอไซตามะแบบสุดๆครับและไม่นานหลังจากนั้นพลังของคิงก็เริ่มทำงานไซตามะกระเด็นมาหาคิงตุ้มและไซตามะก็มายืนอยู่ต่อหน้าคิงครับแล้วก็พูดกับคิงว่าฮะคิง โอ้คุณไซตามะคุณกำลังทำอะไรอยู่ครับอ๋อฉันกำลังทะเลาะกับยายบ้าทัตสึมากิอยู่นะอ๋อ ทัตสึมากิและไม่นานหลังจากนั้นทัตสึมากิก็พุ่งเข้ามาด้วยความรวดเร็วพร้อมกับพูดว่าแกพูดว่าอะไรฉันได้ยินหมดนะคิงเนี่ยถึงกับตกใจเลยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ก็ไม่ทันได้ถามไซตามะนะไซตามะเนี่ยรีบกระโดดออกไปจากห้องของตัวเองครับกลัวทัตสึมากินั้นมาทำลายห้องของเขาอีกครั้งหนึ่งโดยที่ไม่ได้พูดคุยกับคิงต่อเลยส่วนทางด้านทัตสึมากิก็พุ่งตรงเข้ามาหาไซตามะด้วยความรวดเร็วไซตามะก็เลยจำเป็นที่จะต้องหลบหนีไปอีกครั้งหนึ่งกระโดดออกไปจากห้องตรงนั้นครับเธอก็เลยยั้งตัวกับกำแพงและจะพุ่งไปใส่ นั่น อู้ เต็มเต็ม ขาวในตอนนี้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันคิงได้เห็นกางเกงในของทัตสึมากิแบบเต็มเต็มแต่ด้วยความที่คนที่เห็นนั้นคือคิงทัตสึมากิเองก็ไม่กล้าทำอะไรครับเพราะว่าคิงแข็งแกร่งเกินไปเธอก็ได้แค่ทำใจทำสีหน้าดูสีหน้าของเธอก็ทำใจแล้วล่ะหลังจากที่ทัตสึมากิได้โชว์กางเกงในตัวน้อยให้กับคิงได้เห็นเต็มตา เธอก็บินจากไป ส่วนทางด้านคิงก็ค่อยๆเดินมาที่ระเบียงจับไปที่ระเบียงพร้อมกับมองไปที่ไซตามะและทัตสึมากิที่กำลังลอยจากไปคิงได้ทำสีหน้าของผู้ชนะและก็พูดออกมาว่า จัดว่าเด็ด จบตอนหมัดที่ 181 ในตอนนี้จบไปแล้วเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยตอนนี้มีพีคหลายตอนฮะแล้วก็มีตอนใหม่ๆแทรกเข้ามาด้วยผมชอบนะตอนที่ไซตามะเจอกับคิงและคิงก็กลายเป็นบุรุษเพียงคนเดียวเท่านั้นครับที่เห็นกางเกงในของทัตสึมากิแล้วก็เป็นคนเดียวเท่านั้นนะครับที่จะเห็นอารมณ์ประมาณว่าจะไม่มีใครเห็นอีกแล้วนะครับตามต้นฉบับก็เป็นแบบนี้นะตรงนี้ก็โยงเข้ามาหาต้นฉบับเรียบร้อยแล้วครับส่วนเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับตอนนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะถ้าหากไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไรพิมพ์คำว่ารักหรือคำว่าบวกเพื่อให้ผมรู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จนจบเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันครับกับตอนนี้พีคหลายประเด็นเลยทีเดียวนะส่วนในคลิปนี้ก็ถือว่ายาวออกมากๆร่ำลากันเพียงแค่นี้แล้วพบกันใหม่กับ TAR Sport อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันครับรักทุกคนรักมากๆและวันนี้สวัสดีครับ